สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงนะครับ ตอนนี้สินค้าถึงมือเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับ ลองเปิดกล่องดูครับว่าสินค้าครบไหม ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเล่าวิธีการรับประทานสมุนไพรที่เพื่อนๆได้ไป ให้เหมาะสมกับอาการโรคภัยไข้เจ็บที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่ และนี่คือข้อมูลสมุนไพรที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาโรคที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่อย่างเต็ม steam หรือเต็มรูปแบบเลยนะฮะ ซึ่งผมขอนิดนึงนะเพื่อนๆควรที่จะรับประทานอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเดือนเพื่อพิสูจน์ครับว่าวิธีการนี้เนี่ยได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ พิสูจน์ทราบไปเลยติดต่อกันอย่างน้อยหนึ่งเดือน เอาละตัวแรกตัวชูโรงเลยนะครับ นั่นคือสมุนไพรยงหมิง ยงหมิงเนี่ยเป็นโหย่งเหิงอัดเม็ดนั่นแหละ คุณสมบัติสรรพคุณก็จะเหมือนกับโหย่งเหิงเลย การกินยงหมิงหนึ่งเม็ดเทียบเท่ากับการกินโหย่งเหิงหนึ่งแก้ว แถมยังมีสมุนไพรอีกหกชนิดที่เข้ามาร่วมอยู่ในแคปซูลนี้นะครับ วิธีการรับประทานยงหมิงเนี่ยในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันแรกให้ทานวันละสองเม็ดแต่ไม่ใช่สองเม็ดพร้อมกันนะ ให้ทานเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด วิธีการรับประทานนะครับ พอเพื่อนๆแกะออกมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นแคปซูลแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆก็แกะแคปซูลออกมานะครับ แล้วก็ถอดแคปซูลออก อ่า ถอดแคปซูลออกเลยครับ เราจะไม่กินแบบกลืนแคปซูลเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการดูดซึม ถ้าเกิดใครอยากจะรับประทานให้เห็นผลอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ให้ถอดปอกแล้วกรอกใส่ปากครับ กรอกใส่ปากแบบนี้แล้วอม เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยขมหรือเปล่า ไม่ขมนะฮะ รสชาติเหมือนยาอมมะแว้ง อมไว้สักประมาณนาทีถึงสองนาที หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆกินน้ำอุ่นตามเพื่อล้างปากก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ทำแบบนี้แล้วแคปซูลนี้อย่าทิ้งนะครับ ให้กลืนลงไปด้วย ตอนช่วงเราล้างปากอะครับ ให้กลืนลงไปด้วย เพราะแคปซูลนี้เนี่ยมันคือเจลาตินที่ทำมาจากปลา มันจะเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกาย และตัวสีเขียวๆเนี่ยมันคือคลอโรฟิลล์ ทิ้งไปก็จะเสียดาย ให้กินแบบนี้นะครับเช้ากับก่อนนอนในช่วงท้องว่างคือดีที่สุด พอพ้นเจ็ดวันไปแล้ว ใครที่มีอาการป่วยหนักอาจจะเพิ่มเป็นสาม ก็คือเช้าเที่ยงแล้วก็ก่อนนอน แล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นของแสลง ถ้าเกิดใครกินยาหมออยู่แล้ว ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ขอเพียงให้มันห่างจากยาหมอเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอ อันนี้คือภาพของแสลงนะครับ ที่อย่าเพิ่งกินตามภายใน สามสิบ นาทีนับตั้งแต่กินยาเข้าไป ถ้าเกิดว่าพ้น สามสิบ นาทีแล้วเราก็สามารถกินได้ตามปกติครับ ในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีอาการกระทุ้งพิษนิดหนึ่งนะ อันนี้ไม่ใช่อาการแพ้ยาแต่มันเกิดจากที่ร่างกายเนี่ยเริ่มมีพลังในการต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับกำลังจะขับออกมาทั้งขับของเสียขับสารพิษขาดสารตกค้างออกมาครับ เราอาจจะพบอาการตึงๆหัวนิดนึง เพราะว่าระบบไหลเวียนของเลือดกำลังไหลเวียนได้ดีเลย ถ้าเกิดใครมีสารพิษอยู่ในร่างกายมากๆ ยกตัวอย่างเช่นกินยาหมอมาแบบเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเราอาจจะมีผดผื่นได้ อาจจะมีการปัสสาวะหรืออุจจาระที่มีกลิ่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม สีอุจจาระอาจจะแปลกตาจากที่เราเห็นไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เป็นการขับล้างสารพิษของร่างกายตามธรรมชาติ เมื่อพ้นภาวะกระทุ้งพิษเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าตัวเบามากขึ้น มันคือการขับล้างสารพิษก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาตินั่นเอง ตัวต่อมานะฮะ น้ำมันงาสกัดเย็นนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะรับประทานก่อนอาหารได้ กินควบคู่กับหยงเหิงหรือหยงหมิงได้เลยนะฮะ ทานวันละสี่เม็ดครับ เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด ตัวต่อมานะครับนั่นคือน้ำหมักกระชายดำ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้ในช่วงเช้ากับก่อนนอนนะฮะ กินตอนช่วงท้องว่างคือดีที่สุด ให้รับประทานมื้อละ ยี่สิบห้า ซีซี ถึง สามสิบ ซีซี และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะกินล้างปากนะฮะ ให้ล้างปากด้วยน้ำอุ่นจะดีที่สุด พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการร้อนเผาๆนิดนึง เพราะว่าระบบทางเดินโลหิตเนี่ยกำลังไหลเวียนได้ดี เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะ รับประทานอย่างต่อเนื่อง และเพื่อนๆจะเห็นผล ตัวต่อมานะครับฟักข้าวสกัดนะฮะ เจ้าตัวฟักข้าวสกัดเนี่ยให้ทานวันละสองครั้ง ครั้งละหนึ่งแคปซูล เช้าหนึ่งแคปซูล เย็นหนึ่งแคปซูล ก่อนอาหารจะดีที่สุด ตัวต่อมานะครับ ไดอะบีพลัส เจ้าตัวไดอะบีพลัสเนี่ยเป็นวิตามินและเกลือแร่รวม จะต้องมีตัวนำพาในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ดังนั้นกินพร้อมอาหารจะดีที่สุด กินวันละสองเม็ดนะครับ พร้อมอาหารมื้อหนัก อย่างเช่นตอนมื้อเช้ากับมื้อเย็น หรืออาจจะเป็นมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นก็ได้จะดีที่สุด และนี่แหละครับคือวิธีการรับประทานแบบเบื้องต้น ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็ทักมาคุยกับผมได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะฮะ ใครที่อยากจะได้คำปรึกษาพร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะ support เพื่อนๆฮะสำหรับใครที่รับประทานแล้วประทับใจรู้สึกอยากจะเฮ้ยทำกิจการนี้ได้ไหม อยากจะขายสินค้าตัวนี้ได้ไหม ผมก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่เสมอนะครับ ตัวผมเองก็จะเป็นที่ปรึกษา ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกของตัวเองอยู่แล้ว เพื่อนๆเริ่มลงมือทำได้เลยนะฮะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดของธุรกิจนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ ทักมาบอกผมว่าเอออยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ผมได้ทำข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับทานต่อเนื่องอย่างน้อยสักเดือนหนึ่ง เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวเองและพิสูจน์ถึงผลลัพธ์ที่เราจะได้จากการทานสมุนไพรและอาหารเสริมของจอห์นคอยนะครับ ผมยินดีด้วยนะครับที่เพื่อนๆตัดสินใจใช้สมุนไพรของจอห์นคอย เรื่องราวต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของเพื่อนๆนี่แหละ ถ้าใจเราสู้โรคภัยไข้เจ็บที่เพื่อนๆเป็น มันก็มีความหวังที่จะดีขึ้น มันอยู่ที่ใจฮะ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ลุยฮะ